ยามเบ็ดครับ ถือว่ายังครับ โอ้ปลาดุกครับ ปลาดุกปลาดุกปลาดุกใหญ่ครับ มันจะมายามใส่ทิมไว้ในคืนครับ ตายครับเรียบร้อยครับ แต้มแรกครับ อืมดูดีแล้วครับ มาลุ้นต่อครับ อืม หลังนี้ สงสัยถือกันนี่นะครับ ผมใส่บไดีย่ามครับครับเมื่อวาน ถือปลาดุกบ่ เห็นบ่เห็นเด้อ อือเกี่ยวครับ ใช่ครับ อืมเรียบร้อยครับ เรียบร้อยใส่งามอยู่ครับ แต่ว่าใต้ครับ สวยงามครับ ผลต่อครับ อืม ถือว่ายังไงล่ะ โอ้ปลาเข็งไงครับ ปลาเข็งใหญ่ ใส่เบ็ดที่ไว้ว่าได้ย่างครับ เกี่ยวเลย ที่ที่เป็นเขาเจ้าของ ถ้าเขาพูดเลยถือเขาด่าเลยครับ อืม ครับ ใส่กำลังงามเลยครับ มาลุ้นต่อครับ เดี๋ยวแต้มเพิ่มบ่ อืมทางนี้หลุดครับ ใส่เบ็ดถิ่มไว้ได้เมื่อคืนครับ แล้วก็ไปกูเลย เสียไปก่อน บริยามครับมากูเงียบเสาเลย